เดี๋ยวเรามาลองดูใหม่ครับเมื่อกี้ได้เป็นตัวแล้วครับ ปลากัดเมื่อกี้สายมันจม อือหือกัดอือ ลากมาได้หน่อยเดียวกัดนะครับ ตัวเล็ก ตัวพอกันเลย โอ้โห ตัว ตัวที่สายเท้ากันเลยครับ นี่ครับ แต่อันนี้เข้าสองเงี้ยงเลย <laughs> กัดเป็นยักษ์ยางแก้ยักษ์ยางแก้คันจิ๋วนะครับสีดำทองครับ เอาไว้เก็บปลาช่อนปลาเค็มครับไซส์เล็กๆพอน้ำมันลงแล้วครับยังไงก็ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับกับยักษ์ยางสุดยอดมากครับขอบคุณครับ